ในช่วงชีวิตที่ผ่านมากว่าพันปีของจีเทียนเต้า เขาได้ทำความชั่วช้ามาแล้วมากมายนับไม่ถ้วน และการที่ลูกศิษย์ของข้านั้นทำความชั่วมากมายในโลกยุทธภพ มันทำให้ชาวยุทธต่างๆมองข้านั้นเป็นคนที่มีความชั่วร้ายมากขึ้นไปอีก เมื่อเวลาผ่านไป ชื่อเสียงของมหาจอมวายร้ายจีเทียนเต้าก็เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ เมื่อใครทำผิดอะไรต่างๆ คนคนนั้นก็มักจะเลือกโยนความผิดให้กับจีเทียนเต้า และตลอดเวลาที่ผ่านมา ดูเหมือนว่าจีเทียนเต้าจะไม่ได้แยแสอะไรกับข่าวเหล่านี้เลยแม้แต่นิดเดียว ยังไงเขาก็ทำชั่วมามากมายอยู่แล้ว ในเมื่อคนอื่นโยนความผิดให้เขา เขาก็เลยไม่คิดจะแยแสอะไรแม้แต่นิดเดียว ดูเหมือนว่าตอนนี้ข้าคงจะต้องใช้เวลาอีกมากกว่าที่จะกู้ชื่อเสียงที่ดีของข้ากลับมาได้อีกครั้ง และตอนนี้ข้าไม่สามารถทนเรื่องนี้ได้อีกต่อไป เรื่องในครั้งนี้มันหนักหนาเกินกว่าที่ข้าสามารถจะรับได้ ท่านผู้อาวุโสจี อัศวินดำอย่างพวกเรามีหน้าที่ที่จะทำตามคำสั่งเพียงเท่านั้น พวกเราไม่ใช่ผู้ที่บงการอยู่เบื้องหลังเรื่องทั้งหมด ยิ่งไปกว่านั้น จากที่ข้าได้รู้มา ศิษย์คนที่หกจากศาลาจินสิงซานคนนี้ ยังไงซานางก็เป็นผู้ทรยศอยู่แล้ว แล้วทำไมท่านผู้อาวุโสจีจึงต้องสู้กับทางพระราชวังเพียงเพื่อคนทรยศแบบนี้ด้วยล่ะ เมื่อได้ยินแบบนั้น เย่เทียนซินก็พยายามฝืนตัวเองให้ลุกขึ้น และนางได้ฝืนร่างกายที่ไร้เรี่ยวแรงดึงดาบของหนึ่งในผู้ฝึกยุทธหญิงจากตำหนักเหยียนเย่ บอกข้ามาเดี๋ยวนี้เลยนะ ใครกัน ใครกันที่มันเป็นผู้บงการ ข้าถามว่าใคร โอ้ย ศิษย์พี่หญิง น้อย ไอ้เจ้าหมอนี่ ท่านผู้อาวุโสจี อัศวินดำอย่างพวกเราไม่ได้ต้องการที่จะเป็นศัตรูกับศาลาจินสิงซานของท่าน และตอนนี้ข้าก็ได้ตอบทุกคำถามของท่านหมดแล้ว ส่วนเรื่องผู้บงการ เห็นทีข้าจะตอบท่านผู้อาวุโสจีไม่ได้ ข้ามาที่นี่เพื่อที่จะสงสารแทนพระราชวังเพียงเท่านั้น ได้โปรดเถอะนะ ท่านผู้อาวุโสจี ได้โปรดเข้าใจข้าด้วย ทันทีที่ฟานซุยหวนพูดจบ เขาก็ได้หันหลังให้ก่อนที่จะเดินออกไปทางประตู แต่ว่านะ ท่านผู้อาวุโส ข้าในฐานะที่เป็นเหมือนกับรุ่นน้องของท่าน ข้าอยากที่จะเตือนท่านด้วยความหวังดีสองเรื่องด้วยกัน เรื่องแรก ท่านไม่ควรที่จะไปยุ่งเกี่ยวกับทางพระราชวัง เวลาเพียงแค่สิบปีมันไวเหมือนพริบตาเดียวก็ผ่านพ้นไปแล้ว ส่วนเรื่องที่สอง แม้ว่าอัศวินดำอย่างพวกเราจะไม่สามารถมีการต่อสู้ที่เทียบเคียงกับศาลาจินติงซานของพวกท่านได้ แต่พวกเราก็ไม่ได้มีความเหลืออดเหลือทนอย่างไร้ขีดจำกัดหรอกนะ ข้าขอตัวก่อน พวกเราทั้งห้าคนถูกคนจากศาลาจินสิงซานแห่งนี้ดูถูกตั้งแต่ที่เราขึ้นภูเขามา พวกเขาปฏิบัติกับพวกเราเช่นนี้ได้อย่างไรกัน ตอนนี้พวกเราไม่เหลือศักดิ์ศรี พวกมันไม่ให้เกียรติเราเลยแม้แต่นิดเดียว หัวหน้าของพวกเราพูดถูกต้องแล้ว ถึงแม้ว่าศาลาจินสิงซานแห่งนี้นั้นจะทรงพลังเป็นอย่างมาก แต่ว่าเหล่าอัศวินดำของพวกเราก็ไม่ใช่ลูกแกะไก่อ่อนเหมือนกัน ใครอนุญาตให้พวกเจ้าทุกคนออกไปจากที่นี่กัน อืม ข้าเรียกพวกเจ้ามาที่นี่ก็เพราะความตั้งใจของข้า และข้าก็ไม่ได้มีความตั้งใจที่จะปล่อยพวกเจ้าออกไปจากที่แห่งนี้สักหน่อย พวกข้าทั้งสองคนคันไม้คันมืออยู่พอดี นี่ท่านต้องการทำแบบนี้เพื่อคนทรยศอย่างนั้นสินะ น้อย น้อย ไอ้สารเลว นางเป็นลูกศิษย์ของข้า นางทรยศข้า ข้าจะเป็นคนลงโทษนางเอง มันไม่ใช่เรื่องของเจ้าที่จะต้องมาสั่งสอนข้า บอกข้ามาเดี๋ยวนี้ ใครเป็นผู้อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์ในครั้งนั้น ถ้าหากเจ้ายอมบอก บางทีข้าอาจจะปราณีเจ้าบ้างก็ได้ หลังจากที่ฟานซุยหวนได้ยินแบบนั้น เขาก็ได้หันหลังกลับมาทางลู่โจว ในที่สุดก็มาถึงจุดนี้จนได้สินะ สี่อัศวินดำ ขอรับนายท่าน ดูเหมือนว่าศาลาจินทิงซานแห่งนี้ พวกเขาต้องการที่จะเห็นพลังที่แท้จริงของพวกเรา ดังนั้นในวันนี้พวกเราจะต้องทำให้พวกนี้สมความปรารถนา บบ้าหน้า ร่างโลกุตรกายดอกบัวสองกลีบสองร่าง และยังมีร่างโลกุตรกายดอกบัวสามกลีบอีกสองร่าง และพลังร่างโลกุตรกายนั้นมีความสูงมากกว่าสามสิบฟุตและสี่สิบฟุตด้วยกัน ผู้นำของกลุ่มอัศวินดำที่น่าเกรงขาม ครั้งหนึ่งเขาเคยเป็นอันดับหนึ่งในบัญชีดำ เขาจะเป็นคนที่ไร้ความสามารถได้อย่างไรกันล่ะ การที่เขาจะกล้าเข้ามาในที่ที่อันตรายแบบนี้ได้ เขาจะต้องมีไพ่ตายซ่อนไว้อยู่ก่อนแล้ว และการที่ฟานซุยหวนกล้ามาถึงที่นี่ ก็แสดงว่าเขามั่นใจในไพ่ตายของเขา รวมไปถึงมั่นใจในพลังยุทธที่เขามีด้วย และตอนนี้ดูเหมือนว่าอัศวินดำทั้งสี่คนของเขาล้วนแล้วแต่เป็นยอดฝีมือที่อยู่ในขั้นหยวนเสินเจีย ข้าเป็นคนที่รักษาคำพูด ข้าพูดคำไหนคำนั้น และข้าขอยืนยันคำเดิม ข้าไม่ได้คิดอยากที่จะเป็นศัตรูกับศาลาจินถิงซานแห่งนี้ คำพูดของเจ้ายิ่งพูดก็ยิ่งรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ แต่แท้จริงแล้วมันก็คือการรุกรานและข่มขู่ผู้อื่น ใช่แล้วสิพี่หญิง น่าหมั่นไส้จริงๆ เขาพูดอยู่ตลอดว่าไม่ต้องการเป็นศัตรูกับจินถิงซาน แต่ว่าการกระทำของเขานั้นช่างสวนทางเป็นอย่างมาก สำหรับการรับมือซีอัศวินดำที่อยู่ในอาณาจักรขั้นหยวนเซินเจีย เสี่ยวหยวนเอ๋อที่อยู่ตรงนี้ นางไม่สามารถที่จะทำอะไรกับยอดฝีมือที่อยู่ในขั้นหยวนเซินเจียได้อย่างแน่นอน ส่วนหมิงซื่ออินกับรุ่ยมู่เซิง พวกเขาคงจะสามารถรับมือพวกอัศวินเหล่านี้ได้ทีละคน นั่นเท่ากับว่า ตอนนี้มีอัศวินดำที่เหลืออีกสองคน กับฟานซุยหวนที่มีพลังวรยุทธ์ลึกล้ำ แน่นอน ถ้าหากว่าเป็นสถานการณ์ปกติทั่วไป ข้าคงจะใช้การ์ดโจมตีเพชฌฆาตเพื่อจัดการกับเจ้าฟานซุยหวนในทันทีไปแล้ว แต่ว่าปัญหาก็คือ ในตอนนี้ข้ายังไม่พบความจริงของเรื่องหมู่บ้านยูหลง ยิ่งไปกว่านั้น ถึงแม้ว่าข้าจะสามารถจัดการกับฟานซุยหวนได้ การ์ดที่เหลือของข้าก็ไม่เพียงพอที่จะทำให้ตัวข้าจัดการกับอัศวินดำที่เหลือได้ทั้งหมด ถึงแม้ว่าตอนนี้ข้าจะพอมีแต้มบุญเหลืออยู่บ้าง แต่ถึงแบบนั้นข้าก็อยากที่จะเก็บแต้มบุญให้ได้มากที่สุดเพื่อไปสุ่มเกลือ และในตอนนี้ตัวข้าเองก็หาแต้มบุญได้ยากแล้วเหมือนกัน หมิงซื่ออิน นับตั้งแต่ที่เจ้าได้จัดการฆ่าลูกน้องอัศวินดำของข้าไป นับตั้งแต่ตอนนั้น ข้าก็อยากที่จะตัดสินกับเจ้ามาโดยตลอดหมิงซื่ออินเพิ่งที่จะเลื่อนระดับขึ้นมาอยู่ในขั้นหยวนซุนเจีย แต่ตอนนี้เขาจะต้องปะทะกับคนที่อยู่ในขั้นหยวนซุนเจียและมีร่างโลกุตรกายดอกบัวสามกลีบ หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ ออกไปสู้กันข้างนอกเลยไป ถ้าหากว่าสู้ในนี้เดี๋ยวของมันจะพัง พวกเจ้าจะต้องชดใช้ด้วยนะ <laughs> โถโถโถเสี่ยวยวนเออ นึกว่าจะเป็นห่วงศิษย์พี่หมิงซื่ออิน ที่ไหนได้ เป็นห่วงว่าแต่ห้องโถงจะพัง <laughs> ก็ดี เจ้าหมิงซื่ออิน พวกเราออกไปสู้กันข้างนอกดีกว่า ข้าไม่อยากมีใครมารบกวนการต่อสู้ของพวกเรา ไอ้เจ้าหมอนี่มันแข็งแกร่งมาก ก็ได้ ไอ้เจ้าอัศวินดำ ตามข้าออกมาข้างนอก ถึงแม้ว่าตอนนี้ร่างโลกุตรกายของหมิงซื่ออินจะไม่มีกลีบดอกบัว แต่ถึงแบบนั้นช่วงเวลาที่เขาฝึกฝนวรยุทธ์ของตัวเองเพื่อที่จะเตรียมความพร้อมก่อนเข้าสู่ระดับขั้นยวนซุนเจียนั้นมันเป็นไปด้วยความยากลำบาก เช่นเดียวกันกับรุ่ยมู่เซิง การที่พวกเขาทั้งสองคนทนกับความยากลำบากก่อนที่จะเลื่อนขั้นเข้าสู่ขั้นยวนซุนเจีย สิ่งเหล่านั้นมันก็ไม่ใช่การฝึกฝนที่ไร้ประโยชน์แต่อย่างใด การฝึกฝนที่แล้วแล้วมาของพวกเขาทำให้พวกเขาเติบโตได้อย่างแข็งแกร่งมากขึ้น ด้วยฝีมือของหมิงซื่ออินที่มีในตอนนี้ ถ้าหากว่าเขาไม่สามารถที่จะต่อสู้กับศัตรูได้ ข้ามั่นใจว่าหมิงซื่ออินจะต้องหนีไปได้แน่ๆ ดังนั้น ข้าจึงไม่ได้ห่วงลูกศิษย์คนนี้สักเท่าไหร่ แต่ว่า รุ่ยมู่เซิงนั้นแตกต่างกัน พวกเจ้านะเข้ามาหาข้าพร้อมกันเลย คนดูทั้งหลายเตรียมตัวให้พร้อม ข้ามีเวลาให้พวกมันเตรียมตัวสามวัน อีกสามวันพวกเจ้าทุกคนมาดูด้วยนะ อย่าลืมล่ะ ถ้าพวกเจ้าไม่กลับมาดู ข้าจะตัดลิ้นพวกเจ้าซะ